สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กินข้าวเที่ยง มีซุปหน่อไม้กินข้าวซุปหน่อไม้ใส่ปลาแล้วก็มีไก่ย่าง มีปลาดุกย่าง มีผักผักย่างหลายเป็นถาดเลย มากินแซ่บๆนำกัน ซุปหน่อไม้มันกินกับข้าวสวยบ่บ่ได้กินข้าวเหนียว ลองมึงหืมโอเคใส่มือเลยแซ่บแท้อืมผักย่างหลายมันหูกินผักยังไงอืมถั่วพูก็มีอืมปลาปลานิ่นก็มีปลาดุกก็มีปลาตัวยังไงก็มีไก่บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย